โยสวัสดีครับ
โย่
วันนี้เราอยู่กันในช่อง Bad Guy Project และตอนนี้อยู่กับผมจันฮะ
BadGuy Project พอยครับ
นะครับ แล้ววันนี้พวกเราสองคนจะมาทำการ React ตัวอย่างหนังแอนิเมชันเรื่องใหม่ของไทยกับเรื่อง
นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์นั่นเองครับ
นะครับ เป็นแอนิเมชันจากค่าย Lift Studio นะครับ ก็เป็นแอนิเมชันไทยเรื่องใหม่นะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลย ไป Let's go นี่
Lift Studio
เฮ้ยสวยนะ
เชี่ยกราฟิกแม่ง
เหมือนเกมเลยอะ
เนาะ cyberpunk
หนังไทยจริงวะ
เชี่ยแม่ง เชี่ยเหมือนแบบหลุดเข้าไปอยู่ใน cyberpunk เลย
อุ้ย
อืม
อันนี้
พระนางสีดา
เฮ้ยมันสิดาทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
เชี่ย
เชีย ทศกัณฐ์อย่างเท่เฮ้ยพระราม พระลักษณ์
โห
เชื่ออะไรกันดั้มมันเนี่ย
ล้ำจังวะ โหเชี่ยแม่งเหมือนกันดั้มเลย
เหล่าทหารของข้าตามข้ามา
เฮ้ยอันนี้อะไรพาลีเหรอเมื่อกี้อะไรอ่ะ
ช่างสัตว์
เฮ้ยหุ่นยนต์แม่งเท่นะเว้ย
เนาะ
คือแบบ ล้ำจัดอะเป็นแอนิเมชันไทยที่ล้ำอะ
สมกับที่เราคอยมา
ดวงจันทร์เรียงตัวกัน
3 ปี
นักรบมนตรากำเนิดแล้ว
โห
อะไรวะ
นักรบมนตรา ตำนานแปดดวงจันทร์ ประกาศศักดาทั้งจักรวาลรอบพิเศษดูก่อนใคร 28 กันยายน ถึง 1 ตุลาคม ฉายพร้อมกันทั่วประเทศ 11 ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ก็จบไปแล้วนะครับกับตัวอย่างหนังนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์นะครับหนังแอนิเมชันเรื่องใหม่ของไทยนะฮะ ก็อ่ะเท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าไง
อุ้ยกราฟิกคือแบบค่อนข้างใช้ได้เลยนะแบบ
สวยนะเนาะ
อารมณ์แบบเหมือนดูพวกการ์ตูนต่างประเทศที่แบบอย่างเช่น
ใช่
Arcane อะไรอย่างเงี้ยมันอารมณ์อย่างนั้นเลย
ใช่แบบสวยเลยอะแบบโอ้แล้วมันมาแนวใหม่คือไทยอ่ะด้วยความที่มันเป็นประเทศไทยอ่ะมันก็ต้องมีความใส่ความเป็นไทยเข้าไปถูกป่ะ
ใช่
เพื่อโชว์แบบ culture โชว์แบบเขาเรียก
เอกลักษณ์อะ
ให้มันรู้ว่าเป็นการ์ตูนไทยคือผมไม่ค่อยเข้าใจนะทำไมคนชอบบอกว่าทำไมการ์ตูนไทยถึงต้องมีของในไทยเข้ามาก็คือ มันเป็นสิ่งที่ต้องโชว์ด้วยความที่อย่างของต่างประเทศของญี่ปุ่นซามูไร
ใช่นินจา
อะไรพวกเนี้ยคือที่เขาโชว์เพราะว่ามันเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
culture ของเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาแค่เราชินเว้ยแล้ว
ใช่ มันเป็น signature ของประเทศเขาอะ
แค่เราชินกับการที่แบบเขามีแล้วมันดูสนุกแต่กับของไทยที่มันจะมีผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช้างก้านกล้วยครุฑเก้าสัตรา
มียักษ์มีพญานาคมีอะไรอย่างงี้เยอะแยะไปหมดอะ
อะไรพวกเยอะแยะมากมายอ่ะไอ้พวก
ตำนานของไทยอะก็รู้ๆกัน
ที่มันมีเนี่ยเพราะว่าแบบ
มันทำให้รู้ว่าเอกลักษณ์ความเป็นไทยอะ
ว่าเนี่ยมันคือไทยใช่ใช่แล้วกับเรื่องนี้นักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์เนี่ยผมว่ามันเอาไทยมาได้โอเคเลยดูดิมันพยายามมีใส่ความเป็นหุ่นยนต์ความทันสมัยไฮเทค
ใช่ ยังมีความ ผสมผสานกับไซเบอร์เออ
คือมันไม่ได้เหมือนแบบเรื่องก่อนๆที่แบบไทยจ๋าขนาดนั้น
แม่งย้อนยุคจัดอันนี้แม่งไม่ใช่เลยมันเป็นแบบเชื่อเทคโนโลยีมาล้ำจัด
ใช่ดูแบบ เชื่อเอามาแปรรูปได้ดีเลยกับหนุมาน
แม่งดี
นะฮะจากที่ได้ข่าวมาเมื่อนานแล้วแหละเป็นปีๆนะกับตอนแรกที่มันจะชื่ออะไรหนุมานยอดนักรบมนตราเรื่องนั้นเนี่ยผมได้ฟังตั้งแต่ตัวอย่างเล็กๆตอนแรกแล้วก็เพลงที่ออกมาที่ร้องโดยเก่งทัชยะ
2 ปี ใช่ใช่ใช่
ผมก็มองว่าเชื่อมันต้องดีแน่เลยตอนนี้มันก็ทำออกมาพร้อมฉายแล้วกับวันที่ 11 ตุลา 2566 นี้นะฮะมันน่าจะดีแหละเดี๋ยวเราต้องไปดูกันแต่เท่าที่ดูในตัวอย่างเนี่ยเฟี้ยวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครแต่ละตัวหรือว่าภาพแสงสีเสียง
ซึ่งพวกเรามีความคาดหวังกับเรื่องนี้มากเพราะแบบแม่งประกาศทำมาตั้งแต่2-3
อือฮึ
ปีที่แล้วแล้วแบบ
ใช่ใช่
แอนิเมชันกับตัวอย่างนี้มามันแบบ
ตอนแรกนึกว่ายุบไปแล้วด้วยซ้ำเพราะแบบมันหายไปเลยอ่ะแบบเขาออก
ใช่นึกว่าจะไม่มีฉายแล้ว แม่ง
MV เพลงมาเร็วมากเลยนี่ก็แบบนึกว่ามันจะใกล้ๆฉายแล้วพอมันดองนานๆแล้วนี่ก็นึกว่ามันจะไม่ฉายแล้ว
เนาะ ทุกคนก็ลืม
แต่สุดท้ายมันก็ออกมาจนได้นะฮะเราดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะกับเรื่องนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ก็สมก็เป็นแอนิเมชันไทยนะเราดูว่าค่ายนี้จะทำออกมาได้อลังการขนาดไหนนะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเราได้ไปดูแล้วเราจะมาทำคลิปรีวิวให้ฟังหรือยังไงก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดแชร์กด Subscribe บ๊ายบาย
เย้